สวัสดีครับผู้ชมครับจะรับสู่ช่อง Jetter นะฮะพบกับ Life is Strange ใน part ที่สามเป็นภาคที่สองนะจ๊ะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้สักอย่างนะครับ
Ooh, look!
แปลกๆกับน้องนะครับ เฮ้ย เจออะไรรถอะคอคาที่ไม่ใช่
Man, it's
เฮ้ย
Car out here?
so dirty.
ทำไมอยู่นี่เนี่ย
Hope the driver isn't around watching us.
หวังว่าคนขับจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
Hmm,
อืม หนูก็ว่างั้น
I see something.
หนูเจอบางอย่าง
What is that?
อ้าวเช็คสิครับ เอากดผิด
What do you find?
เจออะไรลูก
Check it out.
ดูดิ
There's a chunky Choco Crisp bar on the dashboard.
ช็อกโกแลต
Yeah, I see it.
บนนั้น อืมชักก็เห็น
You know I love Choco Crisp bars.
รู้ไหมว่าหนูชอบ ช็อกโกแลตแค่ไหน
I haven't had one in a million years.
ช็อกโกแลตบาร์น่ะ โอ้โห แบบไม่ได้กินมา
Yeah, right.
รู้สึกไม่ได้กินมาล้านปีแล้ว
More like two days ago.
นี่แค่สองวันเองนะ
Can we please, please, please
มาเถอะพี่ พี่ไ ด้โปรดนะ
get one when we stop next, please?
อืมเดี๋ยวจะหยุดก็ได้ อ่าโอเค
Let's take this one.
สัก อันนะ
Nobody's gonna miss one single Choco Crisp bar.
Really?
โอเค จริงเหรอ
I would.
ผม ควร
This is for a good cause. Oh, uh,
มือสั้นครับ
almost.
ใกล้แล้ว
I got it.
นี่ไง
Mm-hmm. Yes!
Boom.
บูม
Choco Crisp is ours. Now we have dessert.
yeah
Come on.
เดี๋ยวเรามีขนมหวานแล้วนะพวก
Let's beat it.
นี่คืออะไรครับ Maps Discuss เดี๋ยวลองดูซิมันมีอะไรให้เราดูมั่ง
Now we can see where we are.
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
Cool.
Where
There's a river nearby.
โอ้ย มีแม่น้ำอยู่ใกล้
A river? Are we gonna go swimming?
No,
อยากไปว่ายน้ำ
duh.
ไม่
It's way too cold for your skinny butt.
Okay.
มันหนาวเย็นเกินไป โอเคครับพี่ อยู่แถวไหนเขาบอกอยู่ใกล้น้ำอยู่แถวนี้เหรอ อืม คุณอยู่นี่นะครับ ท้องสปริงเทลเป็นป่านี่ว่ะ โอ้โห เราอยู่นี่ อืม ใกล้แม่น้ำขึ้นไปทางตอนเหนือด้านขวา คุณอยู่นี่ อ้าว อยู่นี่นี่ว่ะ <laughs> ดูผิดโทษโทษโอ้ลึกคุณผู้ชมลึกนะเนี่ย ผ่านเส้นนี้ใช่ไหมจะเจอที่พักแคมป์ข้างหน้า ทอสปริงเทล อืม นี่สัญลักษณ์อะไรนะ Black Bear Forest ป่าหมีดำ Black Bear หมีจริงนี่ว่ะ โอ้โห อันตรายมาก จะบอกเราต้องเข้าไปข้างใน ไม่หรอก นี่ไงครับ เขตหมีออก
I don't know, I guess they missed that car.
ระวังเจอหมีนะฮะ
What if the owners come after us for the Choco Crisp?
ทำไมหรอ
And they're hunters!
You're too little to hunt. We're cool.
เราจะโดนฆ่าก็ได้นะ โอ้โห เขาบอกให้เก็บอาหารไว้ใกล้นะครับ คือเราไม่ควรเก็บอาหารไว้ใกล้ตัวเองนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหมีอาจจะแย่ง เขาเก็บไปแล้วไงประเด็น
There must have been a big-ass storm.
ยังไง
Ooh, landslide.
ว้าว
Doesn't sound good.
น่ากลัวมากเลยครับ เขตพื้นที่อันตรายนะเนี่ย
Should be fine.
เราไม่น่าจะเป็นอะไร เอากด exit ไม่ได้ โอเคครับ กลับไปที่รถได้ไหม เอาขนมไปวางอ่ะ ไม่ได้ ไม่เป็นไร หยิบมาละ เสียงเจอหมีข้างหน้าไปได้หรือไม่หรือเข้าป่า
Oh, wish we had a pizza.
อืม
Then a chili dog.
อยาก กินพิซซ่า ไม่ก็ฮอทดอก
Then a cheeseburger.
Like anybody's gonna find in the middle of nowhere.
นี่คืออะไรครับ อืม การหาเสียงเหรอ ใส่จดหมาย
Oh, wish we had a pizza.
เหมือนนับความคิดเห็นนะครับว่าใครอยากให้ทำ
Then a chili dog.
อะไรนะฮะ
Then a cheeseburger.
ไม่ครับ ทำไมน้องหิว
Then nachos.
น้องพูดเยอะมากอะ
Then a milkshake.
ชีสเบอร์เกอร์ มิลเชคก็มา อ่า ไปไม่ได้ ครับ
Then you'd be living in the bathroom, dude.
<laughs> ไปอาบน้ำก่อนในห้องน้ำเลย ไอ้น้อง แสดงว่าเราต้องเข้าป่าสิครับ เดี๋ยว ซากศพตาย นี่มันสกังค์ใช่ปะวะ และคูณ
Screw this.
แบะเหม็น
That guy needed to see that.
โอ้ย ไม่จำเป็นต้องเห็นอย่างนี้หรอกเว้ย ไปเลยครับตรงนี้ มีป้าย
Sean, look.
ดูสิ
How?
สปริงเทลนะฮะ
No reception in this shithole.
ถ้าหลงติดต่อห้าห้าหาฉัน
Sean, look.
ช้อนดูดิ ไหน
Gross.
เมื่อกี้เราว่าเราดูนะ
Roadkill.
อ๋อ มันพึ่งอันนั้นได้นี่หว่า ตรวจสอบ
Come on, Daniel.
มาเถอะ แดเนียล
Don't look at it.
อย่าไปจับไปดูมันเลย อย่านะ
It's not fair.
มันไม่แฟร์เลยนะพี่
No.
ไม่ หรอก
No, it's not, Daniel.
มันไม่ไม่ <laughs> เดี๋ยว นี่คืออะไร
Daniel!
แดเนียล
Check out this mark on the tree.
What is that?
ดูดิ มีรอย mark ด้วย มันคืออะไรหรอพี่
Graffiti?
กราฟิกตี้อะ
Not exactly.
กราฟฟิตี้ ไม่เชิง
It's called a trailblaze, and people used to put them up to give direction.
อืมเขาบอกคนใช้นะครับ เพื่ออาจจะ เป็นการนำทาง
Like G P S?
คล้าย จี พี เอส ไหม
Yeah, sure.
ใช่ใช่ เก่งนะเนี่ย เราเนี่ย
Just slightly more ancient.
ไป
Awesome! Let's follow.
มันเป็นเหมือนพลังเลยเนาะ งั้นเราต้องตามมันนะ ได้ครับ หาเรื่อง นะฮะ
If only Dad was here.
อืม ถ้าพ่ออยู่นี่ก็ดีสินะ
Stop thinking about that.
ห้องน้ำ แต่ก่อนห้องน้ำผมขออ่านป้าย
Get over yourself.
นี่คืออะไร คำเตือนเลยวะ
Man,
เนี่ย
people don't even read the signs.
ไม่มีแท้งน้ำเหรอ ป้าโปรดเคารพการใช้สาธารณะนะครับ ควรใช้อย่างสะอาดสะอ้านนะฮะ โอ้โห อย่างผมอะ ถามแล้วเนี่ยไง เข้าห้องน้ำเปล่า
Okay, dude.
โอเค พวก
You have to use the bathroom?
No.
มีห้องน้ำด้วยเนี่ย เข้า ไหมไม่
It smells real bad.
มันเร็วมาก
No shit.
ไม่เร็วหรอกจริงจังปะเนี่ย
Seriously? You gotta go now.
I don't have to go.
เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ แต่เราผมไม่อยากไป
Jeez. Can't I just pee on a tree?
จิส หนูจะไปดูต้นไม้ต่อ เดี๋ยวน้องปวดเยี่ยวอีกอะ ไป เถอะ
As long as you don't mind the poison ivy on your balls.
ไม่ต้องเลย
Uh, well, maybe I'll go.
นั่นแหละ อาจจะต้อง ไปจริงนะ
But don't let me get stuck in there.
Don't worry.
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ไม่มี
I'll call the forest plumbers if you fall in.
ปัญหา ในป่าไม่มีที่ปล่อยเยี่ยวอีกแล้วนะลูกนะ เออ เด็กนะครับ จริงๆนะครับ ต้องบังคับให้เยี่ยวนะ ถ้าไม่บังคับมันไม่เหี่ยวเลยพวกเนี่ยเด็กดีนะครับ
So gross.
โอ้พวก
These are worse than the ones at school.
โอ้ยเหมือนอยู่ในโรงเรียนเลย เนี่ยห้องน้ำเหม็น
Especially after you use it.
แน่นอน ไป ไปเถอะเนาะ ดูต้นไม้ช้อน
Sean, Sean? Look how big these trees are.
Eh,
ต้นไม้ใหญ่ มากเลยอ่ะ
that's only because they need the sun.
ใช่
Besides,
มันจะ เป็นต้องมีแสงอาทิตย์นะ
they'll protect us from the rain.
มันกันฝนได้ด้วย
What if they don't?
ถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้น นะ
What if they
ถ้ามัน
attack us?
ทำลายมนุษย์ได้อะ เออ
Aren't you Mister Minecraft?
มันมัน ไม่ใช่มิสเตอร์ไมครับนะ
I thought you loved the forest. I watched you build giant cities out of logs.
เราควรจะรักป่าไว้ เออ
I did.
มันคงไม่มียักษ์ใหญ่ๆหรอกนะ
I built the biggest cities ever.
เออ เราต้องสร้างเมืองใหญ่ขึ้นมา
Ooh.
อู้ลา ลาลานี่ไง
I can use my axe to chop up some wood.
ที่มาร์คครับ หนูใช้ขวาน ฆ่า บางต้นได้เนี่ย
Then we can build a secret base.
แล้วก็ทำเป็นฐานลับ เอาวะ
Well, sounds like you're ready for the wood.
เยี่ยม ฟังดู ดีนะ
Dad always knew exactly where to go.
อืม พ่อจะรู้เสมอว่า เราควรทำไง
He was a living compass. Well,
โอ้ย คิดถึงพ่ออีกแล้วว่า
sounds like you're ready for the woods.
อ่า เราควรจะเดินป่าได้แล้วนะ
Man,
พินิก
what are we doing out here?
สอง เลือกแล้วครับ
Well, sounds like you're ready for the woods.
เช้าสปริงเทลนี่มันอันตรายมาก เลยนะ
Lead the way.
พินิกเอเรีย ปิกนิกพินิกบ้าอะไรอ่านผิด
Where are we going?
ไม่ไม่ไม่
The river must be a bit further. Let's take a look around.
ไม่ไม่มา นี่ก่อน มาดูก่อนไอ้น้อง
Whoa.
พี่ไม่อยากให้น้องไปไหน
Huge.
Yeah, it's kinda cool.
ไอ้เบอร์รี่กินได้ไหมวะ
Hey, Sean, I found berries.
เจอเบอร์ รี่
Can I taste one, please?
Not these ones.
อย่า
I'm starving.
หนูหิว อ่ะ
One won't hurt.
Yeah, it could. You better listen to me.
อ่ะ ลองฟังฉัน นะ
I don't think Daniel understands what's going on.
คิดว่าเดี๋ยวเรายังไม่เข้าใจ เราควรจะไปต่อ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ
I can't tell him the truth now.
ไอ้ของในป่าเนี่ย
I just can't.
ฉันก็จะพูดความจริง ฉันก็อยากจะพูดจริง นี่คือ อะไร
I'll leave that to the zombies.
ไม่มีสัตว์อย่างนั้นเหรอ อาหารแมว สำรวจก่อนนะ ใจเย็นทุกคน จะมาสำรวจก่อนนะครับ
People write some stupid shit sometimes.
โอ้โห มาเป็นเพนิสเลยนะ สิบแปดบวกจัดๆ นี่คืออาหารแมว
We're not that desperate.
ไม่เฮ่
Yet.
ไม่เฮ่ ไม่เฮ่ ไม่เท่เลยนะ เอาเมื่อกี้มาตรงไหนวะ น้องอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ ตะลึง ขออนุญาตตะลึงนะครับ ปิกนิกมันจะมืดแล้วอะ เบอร์รี่อีกแล้ว ผมไม่ค่อยไว้ใจผลไม้ป่า ป้ายเตือน สัตว์ป่าอันตราย
Picnic and hiking site.
ปิกนิกแถวนี้
Well, I bet nobody comes out here to picnic anymore.
เยี่ยมไปเลย เอ้พนันเลยเนี่ยว่ามี คนเคยปิกนิกที่นี่
Well, that's good for us.
มันน่าจะดีสำหรับเรานะ
No camping?
ไม่มีแคมป์
Uh-oh.
Don't worry. Nobody's gonna find us out here.
ไม่เป็นปัญหา ใครก็จะหาเราเจอก็ได้นะ
Not food or disturbing animals?
ไม่มีอาหาร
What?
ไม่มีการรบกวนของสัตว์ คืออะไรเหรอ
What kind of animals? Like
เอ้า แล้วสัตว์ไปไหนอะ
bears? Or coyotes?
หมี ไฮริสคือตัวอะไรนะ
Or...
โทษเหรอตรงเนี้ย อืม แล้วปิด ใช่
More like
อาจจะเหมือนแบบ
squirrels,
squirrel คือตัวอะไรอะกระต่าย
rabbits, critters.
Critter
Just don't bug them and they won't bug us.
แมลง
They're way more scared of us than we are of them.
ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ข้างๆนาย
Unless they're angry or hungry.
ถ้าเราหิว ล่ะ
Okay, come on.
โอเคเอาก็ได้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 
Don't freak yourself out. Let's go.
โอเคเราจะไม่หยุดเราจะไม่หยุดหิวสำรวจเรียบร้อยโปสเตอร์
Let's just hope that doesn't happen.
โอเค อันนี้ก็โปสเตอร์เดิมนะครับอีกอันหนึ่งเนี่ยสีฟ้าเนี่ยขอสำรวจหน่อย
Now we know what not to do,
Welcome to สวนนะฮะ
right?
I guess.
ไม่มีการล่าไม่มี การจุดพลุห้ามจุดพลุห้ามกราฟฟิตี้ด้วย
Don't like it here.
No fucking fun <laughs> อะไรวะเนี่ยโทรเก้าหนึ่งหนึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ร้ายห้ามนะฮะในสวนสาธารณะนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เราจะต้องห้ามทำนู่นนี่นั่นนะฮะเพื่อความสงบสุขของป่าของเขาของเราอืม
Damn. I'm so tired.
เวนเลย ฉันเหนื่อยนะบาง ครั้ง
It's like we're walking nowhere.
รู้สึกแบบไม่อยากจะไปไหนแล้ว
How am I supposed to take care of us out here?
เราก็ต้องหาวิธีดูแล
I don't even know what happened back there.
กันให้ได้ ไม่เคยคิดจะกลับไปเหมือนกัน
That cop. Or Daniel.
แดเนียล
How can that be?
Whoa.
โอ้
Look at that.
ดูนั่นสิพี่
Yeah.
ใช่สวยนะ
So cool.
เจ๋งเป้ง ไปเลย
Never seen you get so jacked up over a nice view before.
ไม่เคยเห็นละสิก่อนหน้านี้
So?
งั้น
I've never seen anything like this.
ก็เคยเห็นอยู่นะ
Never ever.
ไม่เคยเลย
I guess you haven't. I remember when
จำได้นะพ่อเคยพูดถึงเรื่องพ่อนะครับ
I wish Dad was here with us.
หวังว่าพ่อจะอยู่กับเรานะ
Well, thanks.
พี่ก็ว่า งั้น
Not cool enough anymore?
ขอบใจ
Yes, it's super cool.
เราจะเท่อีกไหม ใช่มันเท่ไปเลยพี่แต่
But I just wish the family was together.
แต่มันจะดีมากถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันที่ บ้าน
It'll be cool to watch a movie and get a pizza
ดูทีวีกินพิซซ่า
and eat ice cream.
Dude, stop.
กินไอติม หยุดเถอะ
I told you we have to keep going.
พี่บอกแล้วไงว่าเราต้องไปต่อ
We'll see that later. Right now, it's just
มาหาพ่อทีหลังแล้ว กัน
you and me,
งั้นตอนนี้เธอและฉันโอเค
okay?
Yeah, it's our park.
ย่า ที่ป่า สวนสาธารณะ
We can do whatever we want.
ไม่ว่าอะไรเราก็ทำได้ใช่ถูกต้อง
That's right.
So, we better go build a secret base
เราจะสร้างฐานทัพลับ
so we can hide out for the night.
เอ อเพื่อ แอบตอนกลางคืน
Are you ready?
Yes,
พร้อมไหมล่ะ
I can build anything.
พร้อมครับ
We just have to find some cool blocks around here.
เราจะสร้างทุกอย่างเลยเท่าที่เราหาได้
And be careful of creepers.
มาเป็นบล็อกต่อกันเพื่อป้องกันอันตรายเพลงเยอะละ
Okay, let's go.
โอเค เราไปกันต่อเถอะนะเออชอบเลยประโยคนี้มันดีจัดๆอ้าวตกเขาไม่ได้ มีใครอยู่ข้างล่างไหม เออเด็กคนนี้มันหาด้วย สำรวจสุดท้ายเราก็ต้องไป ที่นั่นอยู่ดีถูกไหมครับ ไปก็ได้น้องตามพี่มา อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนน้องถ้าน้องตามพี่ไม่ทัน
Ooh, Sean! Let's play hide and seek.
ชอน
Bet you can't find me.
ดูดิ หาฉันไม่เจอหรอกน่าซ่อนแอบไหม
No, not right now.
ไม่ อย่าพึ่งนะลูกนะ
We stick together.
Oh,
เราควรจะตามกันก่อนนะครับ
you're no fun.
โอ้ยไม่ สนุกเลย
Not today, I'm not.
ไม่ใช่วันนี้นะ
Whatever.
ไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ไม่ได้นะอย่าเลยฮะซ่อนแอบใน
Hmm.
ป่า
I bet nobody knows what they mean anymore.
เอ้ยพนันพนันเลยว่าต้องมีใคร
What does that one say?
พี่พูดอะไรนะแรคคูน
Daniel,
อืม
come check this out.
แดเนียล
What?
ดูนี่ อะไรเหรอ
What?
Be quiet. He'll take off.
เงียบเข้าไว้
Ooh, raccoon.
น้องแรคคูน
He's so cute.
น่ารักมากเลยพี่
That raccoon will tear us apart.
ใช่
Let's go, bro.
ไปกันเถอะ เดี๋ยว มึงดื้ออีกแล้วนะ ตาหนู จะหาว่าผมไม่เตือน
Here, kitty, kitty.
มาเถอะ เจ้าแมวน้อย
Here, kitty, kitty. Aw, that raccoon must be starving.
พูดเหมือนนั้น โดเรมอนนะ มันคงจะ หิวนะ
Raccoons are way smarter than us. He'll find more food.
ใช่ มันคงจะไปหาอาหารเพิ่มแหละ เอ๊ะ มองแปลก
What if this raccoon is related to the...
ๆแล้วคุณมาตรงนี้เหรอ
to the one on the road?
Hey, don't think about stuff like that.
เอ
Maybe they were brothers, like us.
อ อาจจะมีครอบครัวก็ได้นะเหมือนพวกเรา
Makes me sad.
Stop.
หรือว่าไม่มี เออ ทำเศร้าอีกแล้ว
Dad showed me how to read these when I was a kid.
มันโชว์แล้วเนี่ย
Stop.
มัน โชว์ว่ะ
They're just raccoons.
มันก็แค่แรคคูนแลนสไลด์ที่สไลด์
Oh, looks like a charged creeper was here.
ดินสไลด์เหรอ
I do not want to get stuck out here.
ไม่ว่า ยังไงฉันก็ไม่น่าไป
We've got to find a campsite.
เราควรจะไปหา
We just have to find another way around.
แคมป์ กลับไปทางเดิมครับ ไม่ใช่ทางเดิมทางมันจะมี ทางขวาป่ะ
Hey, there's another one here.
เฮ้ย อะไร อะไร ยังไง ทำไม เจออะไร เดี๋ยว ชักจะตื่นเต้นแล้วสินะ
Ooh, Sean,
โอ้ช้อนดูนี่
look, look. I discovered a secret path.
เดี๋ยว ดูเส้นทางนี่
Coming!
นี่ไงทางนี้ที่เราจะมา ผมรู้สึกอันตรายเหลือเกิน แต่ป่าสวยจริงๆนะ อันนี้ปรับกราฟิก low low ไว้ก่อน ฉลองเดี๋ยวการ์ดจอใหม่มานะครับ spoil หน่อย พรุ่งนี้ เอาแค่ห้าเจ็ดศูนย์พอ
Wow, that's one big tree.
เฮ้ย ทำไมมันไม่อยากเดินเข้าเลยจริงๆไหม รู้สึกอันตรายจัดๆนะครับ เออ ไปกันต่อ เราจะรีบวิ่งนะฮะ จะได้คลิปจะได้ไม่ต้องยาวเหยียดมากมาย เฮ้ย โอ้โห <laughs> เอา ตาหนู โอ้
Oh, man.
เฮ้ย พวก
You okay?
โอเคไหมเนี่ย ไม่เอาน่ะน้อง
No.
ไม่
I don't like this place.
ไม่ชอบที่นี่
I don't want to stay here.
I know, Daniel.
ฉันไม่อยากอยู่ ฉันรู้นะแดเนียล ไปกันเถอะนะ
Won't be here long. I promise.
ดูนะมันยาวนาน ฉันสัญญามันจะไม่ยาวกว่านี้ชอน
Sean, I'm tired.
หนูเหนื่อยนะ พี่
Do we have to keep walking?
ทำไมเราต้องไปเดินต่อเรื่อยๆ
No.
ไม่ดิ
I'm tired too.
พี่ก็เหนื่อยเหมือนน้องอะแหละ
Plus the sun is going down, so
รีบไปก่อนที่ พระอาทิตย์จะ ตกละกัน
we better find a camping spot for the night.
แล้วก็หาที่ตั้งแคมป์
Is that cool with you?
จุดพักก่อนนอน มันเท่มากเลยนะ ไปกันเถอะ แหม สุขกันเถอะเรา เสาไปทำไม พี่จะเดินแบบไม่รอน้องอะนะ น้องอย่า เชื่องช้า
He's such a shit father.
โอ้ย เขาคิดแต่เรื่องของพ่อเขาแหละ เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเจอเซอร์ไพรส์ เร็วกว่านี้ได้ไหมผมขอ
Man, if I had a wooden axe,
โอ้ ย ฉันอยากเป็นนักตัด
we could build a city out of this forest.
ไม้เหรอ แล้วก็สร้างเมืองอยู่ในป่าซะเลย เบอร์รี่อีกแล้วอะ ผมไม่มั่นใจผมไม่กินได้ไหม เฮ้ย bird nest อะไรนกนก รังนก
Hey,
เฮ้ย
Daniel,
เดนิเอล
you hear that?
ได้ยินเสียงไหม
Is that a bird's nest?
นี่รังนกนี่
Oh, yeah.
ใช่ลูก
They're everywhere out here.
At least they have a home.
น่าจะไม่อยู่นะเนี่ย
Come on.
เหมือนบ้านมาเนาะ ไปกันเถอะ
We're too big for a nest.
เอ่อ เราจะเป็นรังที่ใหญ่กว่า กระโดดลงไป กระโดดดีไหมเนี่ย เออ มืด นึกว่าคัตซีน อ่ะ ช่วยซะหน่อย ลงมาดิ
Um,
ว่าขาหักแน่เลย
pretty high up.
หนูว่ามันสูงไปนะ
Uh, Sean?
Come on.
อ่ะช่วยก็ได้อะ
I got you. <laughs>
ผมจับพี่แล้ว เอ้ย พี่จับผมแล้ว
Phew, thanks.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น่ารักมาก เสียงน้องเหรอ ครับ นี่มันคือมัชโอ้โห
Uh, you see that?
ไม่ไม่ไม่อะ
What the hell is that?
Looks like a...
เอ็นนี่เวนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
I should have listened in biology class. Oh, yeah.
<laughs> Stop it.
น้องไม่ทำเสียงอะไรวะ คือเห็ดป่าอย่างนี้นะครับ เด็ดขาดนะ ห้ามเด็ดขาดเลย ไปไม่ได้เหรอ แปลงนี้ได้ นี่คิวคืออะไร
Daniel!
อ๋อ เรียกแดเนียล เดแดเนียลได้ เออ สมมติแดเนียลหายต้องเรียกนะครับ เอ๊ะ น้องมันเดินแปลกๆวะ ไม่พูดหน่อยเหรอ เออ ตรงไหนไม่พูดผมอาจจะตัดไปก็ได้นะครับ หรือใครจะชมบรรยากาศและสวยงามของเกมนี้ก็ได้อีกนะฮะ เออ น่ารักมากตรงนี้ สุดยอดไปเลย ป่องปอง
We have to watch out for skeletons and zombies.
เฮ้ย ถ้าเราเจอ skeleton ซอมบี้ล่ะ เฮ้ย skeleton มาจากไหนครับ
Ooh.
เฮ้ย
Looks like a cave.
โอเคครับคุณผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ใน
Kind of spooky.
part หน้าแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
No.
ไปดูกันว่าเราจะตั้งฐานได้ไหม
Actually,
Thanks for watching บ๊ายบายครับผม